คริสตัลพาเลซเตรียมล้างแค้นคาดการณ์ สิบเอ็ด ตัวจริงคืนนี้ ขอขอบคุณยูสกอร์สามหกห้าที่มุมขวาบนเลยครับ คืนนี้แฟนผีห้ามพลาดเด็ดขาดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะรับการมาเยือนของคริสตัลพาเลซเวลา สามทุ่มในศึกพรีเมียร์ลีก เกมก่อนหน้านี้ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเคลียร์คริสตัลพาเลซตกรอบในรายการคาราบาวคัพไปได้ที่ สาม ประตูต่อศูนย์ นัดนั้นต้องเรียกได้ว่าเป็นการเล่นที่โคตรดีอย่างมากสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดยในวันนั้นเป็นผู้เล่นสำรองและดาวรุ่งเป็นสัดส่วนใหญ่ที่ได้ลงสนาม และในวันนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะไม่ได้อ่อนข้อให้ดาวรุ่งหรือตัวสำรองลงอีกครั้ง เพราะมันเป็นการแข่งขันในพรีเมียร์ลีก และแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในวันนี้ต้องทำให้ได้ดีกว่านัดที่แล้ว ถึงแม้ว่าจะมีอาการบาดเจ็บเล่นงานไปหลายคน แต่ก็ยังมีนักเตะที่สามารถ rotation ได้ และมีนักเตะที่กลับมาลงสนามได้อีกครั้งในวันนี้ทำให้ในวันนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะต้องดีกว่าเดิม ต้องดีกว่านัดที่แล้วที่สามารถเอาชนะไปได้ อย่างแรกเลยวันนี้อาจจะได้เห็นแฮร์รี่แม็กไกวร์ลงสนามในฐานะตัวจริงอีกครั้ง ในตอนนี้เราไม่สามารถต่อว่าด่าทออะไรเขาได้อีกแล้วเพราะนัดล่าสุดที่ชนะคริสตัลพาเลซในรายการคาราบาวคัพแฮร์รี่แม็กไกวร์คือส่วนสำคัญอย่างมากที่ทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่เสียประตู และยังทำผลงานในสนามได้ดีอย่างน่าเหลือเชื่อ เรียกได้ว่าร่างทองเจิดจ้าฟอร์มทีมชาติมาเต็ม เขาแข็งแกร่งอย่างมากในนัดที่แล้ว และเมื่อนักเตะกำลังมีความมั่นใจกำลังก้าวข้ามอุปสรรคได้ มันสมควรอย่างมากที่จะให้เขาออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในวันนี้ เพราะหากเขาฟอร์มไม่ดียังมีจอห์นนี่อีแวนและราฟาเอลวาราน หรือวิกตอร์ลินเดเลิฟยังคอยสับเปลี่ยนอยู่ แต่ผมเชียร์ให้เขาสามารถทำได้ดีในเกมนี้จะได้ลดแรงกดดันไปได้อย่างมาก ส่วนในทางตำแหน่งแบ็กซ้ายที่กำลังมีปัญหาต้องรอดูว่าในวันนี้เลกิลอนจะสามารถฟิตเต็มร้อยได้หรือไม่ เพราะเขาได้รับอาการบาดเจ็บเล็กๆน้อยๆกวนใจเมื่อไม่กี่นัดที่ผ่านมา และหากเขาไม่ฟิตพอเราอาจจะได้เห็นโซเฟียอัลบัตลงมาเล่นแบ็กซ้ายอีกครั้ง เหมือนนัดที่แล้วที่เขาทำหน้าที่แบ็กซ้ายควบคู่กับตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับได้อย่างดีมากจนน่าประทับใจ และการที่เขาเป็นนักเตะสารพัดประโยชน์และทำผลงานได้ดีทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกลับกลายเป็นว่าในตำแหน่งแบ็กซ้ายหายห่วงขึ้นมาเลยทีเดียว ต้องขอบคุณเขามากๆที่สามารถเล่นตำแหน่งนี้ได้ และอีกอย่างเมื่อเขาเข้ามาที่เห็นได้จะๆเลยคือคาเซมิโร่ไม่ต้องเหนื่อยเกมรับอีกต่อไป เพราะอัมราบัตอยู่ทุกที่จริงๆในนัดล่าสุดที่ผ่านมา และอีกหนึ่งคนที่ได้ลงตัวจริงอย่างแน่นอนดาวรุ่งตัวเก่าอย่างฮันนิบาลเรียกได้ว่าแรงขยันการส่งบอลที่แม่นยำของเขามันยอดเยี่ยมมากจริงๆ เขากลายเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกที่ผลงานยอดเยี่ยมอย่างมากในเวลานี้ และมันต้องเป็นเขาเท่านั้น และนัดที่ชนะคริสตัลพาเลซไปได้เขาเป็นนักเตะที่วิ่งเยอะที่สุดในสนามโดยเฉลี่ย สิบสอง กิโลเมตรเลยทีเดียว ซึ่งเป็นระยะทางมากที่สุดนับตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า และที่น่าสนใจในวันนี้คือทางปีกซ้ายปีกขวาของเรา เมสันเมาส์มีโอกาสอย่างมากในการลงสนามในตำแหน่งปีกขวาที่เขาทำผลงานได้ดีที่สุด และนัดล่าสุดเขายังจัดแอสซิสต์จากลูกเตะมุมไปแล้วซะด้วย และยังทำผลงานได้ดีอย่างมากหลังจากหายบาดเจ็บ แล้วมันก็มีโอกาสอย่างมากที่เขาจะได้ลงเล่นแทนเปเรสติที่ผลงานเริ่มแกว่งๆในช่วงนี้ และทางด้านซ้ายก็น่าสนใจอย่างมากระหว่างกานาโชและแรดฟอร์ด เพราะล่าสุดอาริฮาโดกานาโชกลับมาทำประตูได้อีกครั้ง และยังมีการเล่นบอลที่เรียบง่ายบอกเลยว่าเห็นแล้วสบายตากว่าแรดฟอร์ดอย่างมาก แต่แรดฟอร์ดก็ยังเป็นนักเตะที่สามารถสร้างโอกาสได้ดีเช่นกัน ถึงแม้ว่าในตอนนี้จะยังมองไม่ค่อยเห็นลาสวุฒฮอยลุนก็ตาม เขายังคงเป็นผู้เล่นที่อันตรายที่สุดต่อคู่แข่งอยู่เสมอ ต้องรอดูว่าใครจะได้ลงสนาม ส่วนการคาดการณ์ของผมในวันนี้ ผู้รักษาประตูเป็นอังเดโอนา สี่กองหลังเดียโก้ดาโร ราฟาเอล วาราน แฮร์รี่ แม็กควาย และโซเฟีย อาราบัต สามมิดฟิลด์แดนกลาง กัปตันบรูโน่ แฟร์นันเดส เฮียคาเซมิโร่ และเจ้าหนูฮันนิบาล เมดบี้ สามตัวแดนหน้า มาคัส แรชฟอร์ด ลาสมุส ฮอยลุน และเมสัน เมาส์ แฟนๆ คิดว่าวันนี้จะจบลงด้วยสกอร์เท่าไหร่ ลองคอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับฟังจนจบ